นางเอกดังประกาศไม่โสดแล้วใบ้ปุ๊บรู้เลยว่าคบกับใคร โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานสำหรับนางเอกชื่อดังทับทิมอัญรินทร์วัย 32 ปี หลังจากที่หมดสัญญากับทางช่อง 7 เธอก็ได้ผันตัวเองเป็นนักแสดงอิสระเรียบร้อยแล้ว แถมช่วงนี้ฮอตแล้วก็ปังไม่ไหว มีผลงานออกมาให้แฟนๆได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียว และเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการถ่ายแบบ ถ่ายโฆษณา มิวสิกวิดีโอ การประกวดได้ตำแหน่ง Clio Star Popular Vote 2007 และ อุทัยทิพย์เฟชชี่ไอดอล 2008 รองชนะเลิศอันดับที่ 1 จากนั้นก็อยู่ในวงการบันเทิงมายาวๆจนถึงทุกวันนี้เลยค่ะ แถมเธอไม่มีข่าวเสียหายเลยด้วย ล่าสุดสาวทับทิมเปิดใจว่า ได้นำความรู้จากการเรียนด้านการบริหารมาใช้เพราะได้เปิดบริษัทเป็นของตัวเอง และเผยเรื่องหัวใจตอนนี้ไม่โสดแล้วนะ ทับทิมเล่าว่าตอนนี้มีคนคุยมาสักพักแล้ว ความรักในตอนนี้โอเค แฮปปี้แต่ขอไม่บอกว่าเป็นคนในวงการหรือนอกวงการ เป็นใครเพราะถ้าใบ้ปุ๊บก็รู้เลย อุ๊ยอุ๊ยพูดสักขนาดนี้เป็นคนในวงการหรือเปล่านะ แอบลุ้น